Don't stop the beat, alright. I'm gonna let you go. Don't stop the beat, alright. I wanna let you go. Don't stop the beat, alright. I'm gonna let you go. Don't stop the beat, alright. Here we go, let me know, boy, do you love me? All I know is that I don't want another. Now that you know, I'll give you my heart again. Baby, hold me, just let me in your life. What do I do? And I still always love you. Baby, just do it to me, my love. Now whenever, oh yeah. You know that I'm always
สวัสดีค่ะ ปากมันนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะทุกๆ5โมงเย็นทางช่อง Share TV นะคะ แล้วก็เรายังมี rerun นะคะ หลังเที่ยงคืนอีกด้วยนะคะกับรายการปากมันเนี่ย ใครที่ว่าติดตามเราไม่ทันนะคะ หลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยติดตามได้นะคะ เราจะมีเทป rerun อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใครคิดถึงพี่อ้วนนะคะ จุใจเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ 7 วันซ้อนทุกๆ5โมงเย็นนะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นรายการ Love Guru เราจะคุยกันเรื่องความรักครอบครัวแล้วก็เซ็กนะคะแบบจัดจ้านจริงๆนะคะ แล้วก็ยังมีรายการ Love Guru เนี่ย rerun หลังเที่ยงคืนอีกนะคะ ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ส่วนกูรูที่จะมานั่งคู่กับพี่อ้วนก็เป็นน้องจ๊อบนั่นเองนะคะเมื่อวานเนี้ยนะคะเรามีโอกาสได้พูดคุยกับคนทางบ้านว่ารายการ Love Guru เป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าจริงๆ อยากให้มีทุกวันซะด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าสนุกมากนะคะ คุณสามารถติดตามได้นะคะทางช่องของเราเนี่ยทุกๆ5โมงเย็นวันเสาร์อาทิตย์เจอกันแน่นอนนะคะ ส่วนวันนี้นะคะใครที่ว่ามี เจตจำนงนะคะที่ว่าจะซื้อรีเทิร์นพี่บอกว่าคุณต้องสั่งวันนี้แล้ว เพราะว่าวันอีก 2 วันเท่านั้นโปรโมชั่นเราจะหมดเกลี้ยงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรีเทิร์นมาริยูรีเทิร์นรีทัชแล้วก็รีเทิร์นค็อกเทลทั้งหมดนี้นะคะ เราจัดเป็นโปรโมชั่นแบบว่าซื้อ 1 ชิ้นเนี่ยเราแถมสบู่ 2 ก้อน แล้วก็ครีมกันแดดอีก 1 กระปุกด้วย และถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะรับปีนี้นะคะ คุณจองไว้ โทรไปจองคุยโทรไปคุยแล้วก็กับศูนย์รีเทิร์นที่คุณเคยใช้ซื้อหาเป็นประจำนะคะ หรือว่าใครไม่รู้จักศูนย์นะคะ ให้โทรไปสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ ว่าเราจะจองได้ที่ไหนนะคะ เพราะว่าคือพี่บอกเลยว่าบางคนนะอยากจะใช้ช่วงต้นปีใหม่เนี่ยแหละจะซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเองแล้ว แต่ณตอนนี้เนี่ยมันซื้อไม่ได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสินค้ามันไม่พอด้วย และโปรโมชั่นนี้มันจะหมดแล้วด้วย คุณต้องโทรจองก่อน บางทีขนส่งไม่สะดวกด้วยนะคะ ใครอยากได้ต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่ารีเทิร์นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรีเทิร์นเมลี่ยูเนี่ยที่มันถูกใจคนไทยทั้งประเทศ เพราะว่าใช้แล้วมันจะหน้าขาวใสขึ้นเป็นธรรมชาติ รวดเร็วปลอดภัย ตัวนี้จะมีสารสกัดนะคะจากเขาเรียกว่า เป็นความลับดีกว่าเนาะมันจะลดกระฝ้าจุดด่างดำให้ลดลงไป2เท่าเลยทีเดียวนะคะแล้วมันจะทำให้เนียนให้ใสแล้วก็พอกินเป็นประจำเสร็จปุ๊บเนี่ยผิวมันจะแดงๆฉ่ำๆเอ้ยขอโทษค่ะพอทาเป็นประจำแล้วมันจะแดงๆฉ่ำๆใสๆนะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะทำปฏิกิริยากับเส้นเลือดฝอยด้วยมันจะทำให้คุณกระจ่างใสแล้วก็มีเลือดฝาดอมชมพูนะคะเหมือนพี่อ้วนเลย ทุกคนจะบอกพี่อ้วนหน้าฉ่ำมากหน้าแดงหน้าใสมากหน้าตึงมากทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะก็ใช้ฮาโอนายูตัวเดียวแต่ว่าใครสมัยก่อนพี่ใช้แมรี่ยูนะแต่ว่าพี่ว่ามันขาวเกินไปสำหรับหน้าพี่เพราะเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าพี่เป็นกระเทยจริงๆพี่เป็นแมนเลยนะคะ เอาใครอยากได้รีเทิร์นแมรี่ยูฮาโอนอายูแล้วก็รีเทิร์นรีทัชนะคะก็จองได้เลยตอนนี้สั่งซื้อได้เลยนะคะใครที่มีปัญหาบ้านอยู่ชายทะเลต้องใช้รีเทิร์นรีทัชเท่านั้นคนที่อยู่ภาคกลางภาคเหนือไม่ได้อยู่ชายทะเลเนี่ยพี่บอกว่าถ้าปัญหาไม่เยอะจริงๆใช้ตัวอื่นรีเทิร์นรีทัชเนี่ยมันไม่พอขายปล่อยให้คนชายทะเลเขาใช้เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้เซลล์ผิวแข็งแรงมากๆนะคะด้วยตัวสเต็มเซลล์นะคะ จากกุหลาบแล้วก็จากแอปเปิลด้วยเซลล์ผิวแข็งแรงแน่นอนนะคะส่วนฮาโอนอายูเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องร่องลึกนะคะริ้วรอยเหี่ยวย่นร่องลึกแล้วก็ร่องแก้มลึกๆเนี่ยใช้ฮาโอนอายูเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของตัวอนูทองคำตัวทัวมาลีนแล้วก็มันจะมีตัวเขาเรียกว่าไรโปฟิลลิ่งนะคะใช้แล้วเนี่ยทดแทนการฉีดฟิลเลอร์เลยทีเดียวถ้าใครอยากได้นะคะทั้ง3ตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นก็น่าจะวันศุกร์นี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะของสินค้าหมดแน่นอนนะคะแล้วก็หลังจากวันนั้นนะคุณจะต้องซื้อตามศูนย์จำหน่ายเท่านั้นใครจะสั่งของใครจะซื้อของไปขายไปอะไรก็แล้วแต่จะต้องสั่งภายในวันศุกร์นี้เท่านั้นนะคะไม่งั้นไม่มีให้คุณจริงๆนะคะถ้าใครอยากได้ให้รีบโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ส่วนตัวยาสตรีของรีเทิร์นผู้หญิงคนไหนก็แล้วแต่นะคะที่ว่ามีปัญหาเรื่องตกขาวนะคะปวดประจำเดือนมากระปิดกระปอยนะคะปวดมดลูกช่องคลอดแห้ง นะคะแล้วก็มีกลิ่นช่องคลอดหลวมนะคะมีกลิ่นนะคะมีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวมีฝ้าฮอร์โมนนะคะแล้วก็ไม่มีอารมณ์ทางเพศคุณต้องกินยาสตรีของรีเทิร์นเลยนะคะเพราะตัวยาสตรีของรีเทิร์นตัวนี้นะคะมันเป็นตัวที่ว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปปรับสมดุลในร่างกายพอปรับสมดุลในร่างกายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนคุณย้อนไปตอนอายุ 13-14 คุณกินไปเถอะ 3-4 วันช่องคลอดคุณจะฟูฟิตกระชับดับกลิ่นนะคะอันนี้ยืนยันได้จากคนใช้ทั่วประเทศไทยนะคะเมื่อวานมา500กว่ากล่องหมดเกลี้ยงเรียบร้อยภายในวันเดียวแล้วลูกค้าแบบโอ้โห ลูกค้าแบบโกรธมากจริงๆลูกค้าบอกพี่อ้วนไม่พอไม่พอจริงๆแล้วก็วันนี้พี่โทรไปเร่งด่วนแล้วนะคะว่ามันมีมาอีกเท่าไหร่ในวันพรุ่งนี้ นะคะใครอยากได้ที่ต้องจองด่วนใครมีอาการช่องคลอดหลวมตกขาวมีลมในช่องคลอดปวดมดลูกปวดประจำเดือนไม่มีอารมณ์ทางเพศผิวพรรณไม่เต่งตึงเป็นฝ้าฮอร์โมนนะคะคุณรีบกินเลย เพราะพี่บอกเลยนะว่าภายใน1อาทิตย์เนี่ยอย่างช้าสุดคือภายใน1อาทิตย์คุณจะรู้เลยว่ามีอะไรดีๆเกิดขึ้นภายในร่างกายของคุณบ้างตัวยาสตรีรีเทิร์นพี่อันนี้พี่ขอยืนยันนะคะยืนยันว่าไม่มีกาวเครือ แล้วก็ไม่มีตัวว่านชักมดลูกนะคะไม่มีเลยนะคะแล้ววิธีการกินเนี่ยก็คือวันละ2ช้อนนะคะก่อนนอนหรือว่าใครเร่งๆก็2ช้อนตอนเช้ากับ2ช้อนก่อนนอนนะคะถ้าเกิดว่าใครกินเกินครึ่งขวดหรือเต็มขวดเข้าไปแล้วเนี่ยผู้ชายกินไวอาก้าแล้วมีความรู้สึกแบบไหนคุณกิน1ขวดคุณก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะยาสตรีของรีเทิร์นนะคะจองได้เลยต้องจองอย่างเดียวค่ะไม่จองไม่มีทางได้นะคะ990 บาทนะคะทั่วประเทศไทย3กล่อง 2,500 ไม่จองไม่มีสิทธิ์นะคะหมดสิทธิ์จริงๆนะคะอ่ะตัวเบต้ากุลแคนตัวนี้เนี่ยพี่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอาไปฝากเป็นของขวัญปีใหม่ให้ผู้ใหญ่ให้กับคนที่คุณรักคุณลองเปลี่ยนดูนะซื้อเหล้าซื้อไวน์ลองเปลี่ยนดูมาเป็นเบต้ากุลแคนดีกว่าเพราะว่าตัวเบต้ากุลแคนเนี่ยมันกินเข้าไปแล้วสุขภาพดีมากตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสร้างภูมิคุ้มกันคือสร้างเม็ดเลือดขาวที่ให้มันเกิดใหม่และเม็ดเลือดขาวที่มันอยู่เนี่ยให้มันโตให้มันแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นพอเม็ดเลือดขาวโตแล้วก็เม็ดเลือดขาวแข็งแรงเนี่ยไอเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะดักได้มะเร็งนะคะเชื้อไวรัสต่างๆนะคะเชื้อราแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆโรคหวัดเรื้อรังโรคภูมิแพ้ โรคมะเร็งแผลผ่าตัดนะคะปอดบวมนะคะโรคไวรัสตับอักเสบนะคะโรคข้อไขข้ออักเสบโรคเหงือกอักเสบร้อนในนะคะแผลผ่าตัด แล้วก็การโรคเครียดโรคชรานี่ได้หมดเลยมะเร็งทุกชนิดด้วยนะคะคือมะเร็งที่มันบังเกิดขึ้นเป็นมะเร็งระยะแรกเนี่ยถ้าคุณกินเบต้ากุลแคนเป็นประจำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยทำให้เซลล์มะเร็งที่เริ่มเกิดแต่โดนขจัดออกไปทันทีแต่ถ้าเกิดคุณเป็นระยะ2ระยะ3คุณจะไม่ตายนะคะแต่ว่ามันจะทำให้คุณแข็งแรงแล้วก็ยืดชะลอการใช้ชีวิตของคุณด้วยคนที่เป็นมะเร็งแล้วไปตัดนะคะคุณต้องรีบกินนะคะเพราะว่ามันมีเซลล์มะเร็งหลงเหลืออยู่ไม่มีวันตัดหมด ร่างกายคุณอ่อนแอเมื่อไหร่มันจะขึ้นมาเมื่อนั้นตัวเซลล์มะเร็งตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินเบต้าคูแคนเนี่ยทำให้เราสุขภาพดีมากๆแต่คุณรู้ไหมว่า เบต้าคูแคนเนี่ยมันช่วยรักษาอะไรได้บ้างรักษาผิวแห้งทำให้ผิวเต่งตึงสร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวแผลเป็นแผลจากการทำศัลยกรรมแผลผ่าตัด นะคะแล้วก็ทดแทนการฉีดโบท็อกซ์และไม่มีความเสี่ยงของยาฉีดด้วยเพราะโบท็อกซ์เนี่ยมันจะผลิตขึ้นด้วยสารพิษของเชื้อแบคทีเรียเพราะฉะนั้นมันอาจออกฤทธิ์มากเกินความต้องการได้เพราะฉะนั้นการกินเบต้ากุลแคนเข้าไปเนี่ยคุณจะแข็งแรงมากๆแล้วก็ผิวพรรณดีสุขภาพดีแล้วก็ต้านโรคภัยไข้เจ็บคนเป็นริดสีดวงพี่เอา10วันคุณเดินได้คุณกินได้คุณอึได้โดยไม่เจ็บเลย คนเป็นริดสีดวงพี่ขอให้กินวันละ3เม็ดไปก่อนนะคะระยะแรกๆนะคะแล้วก็คนป่วยเนี่ยพี่ให้กิน1,000 กรัมก็คือ3เม็ดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนแก่ด้วยป่วยด้วยเนี่ยพี่แนะนำให้กินเบต้ากล่องนอนกล่องตัวนอนเพราะว่าเบต้ากล่องตัวนอนเนี่ยมันจะมีแกมมาโอริซานอลช่วยรักษาเหน็บชาตามมือตามเท้าแล้วก็ลดอัตราเสี่ยงของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วยเพราะในแกมมาโอริซานอลเนี่ยมันช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองเพราะฉะนั้นเนี่ยคนแก่หรือว่าคนป่วยเนี่ยจะออกกำลังกายได้น้อยกว่าคนอื่นหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีอัตราเสี่ยงของการเป็นโรคเหน็บชาเส้นประสาทต่างๆรวมทั้งเส้นประสาทเกี่ยวกับเรื่องเซ็กด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนแก่เนี่ยพี่แนะนำให้กินตัวเป็นผงชงน้ำร้อนได้เลยนะคะถ้าชงน้ำเย็นเนี่ยมันจะละลายช้าคุณชงน้ำอุ่นคุณชงน้ำร้อนได้เลยเพราะว่าเบต้ากูแคนตัวของเราที่เราใช้ทุกตัวเนี่ยนะคะมันเป็น original ของประเทศเยอรมันสามารถทนความร้อนได้เป็น100 องศา นะคะคุณชงน้ำร้อนดื่มก่อนนอนเลยดีมากๆนะคะตัวนี้คุณได้ทั้งแกมมาโอริซานอลด้วยได้ทั้งเบต้ากูแคนด้วยและเบต้ากูแคนของเราเนี่ยมันเป็นของแท้เยอรมันทนความร้อนได้แล้วก็ให้สารเบต้ากูแคนเต็ม max นะคะ334 กรัม เพราะฉะนั้นใครอยากแข็งแรงนะคะใครอยากจะทุเลาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่คุณเคยเป็นอยู่ไม่เว้นแต่เบาหวานไม่เว้นแต่มะเร็งแล้วก็โรคเอดส์ด้วยนะคะคุณลองกินดูมันจะทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงขึ้นพี่บอกเลยนะมะเร็งระยะเริ่มต้นสามารถหายได้เบาหวานควบคุมได้ลดลงได้นะคะแต่โรคเอดส์กินเข้าไปแล้วเนี่ยวันละ3เม็ด3เม็ดเนี่ยคุณจะไม่ตายนะคะแต่ว่ามันก็ไม่หาย เพราะว่าการกินเข้าไปเนี่ยมันสร้างภูมิคุ้มกันเหมือนพี่อ้วนกินเพื่อป้องกันมะเร็งป้องกันเบาหวานแต่ว่าสิ่งที่มันได้มาคือแข็งแรงมากๆไม่เป็นอะไรเลยไม่เคยเป็นหวัดอีกเลยไม่เคยป่วยอีกเลยไม่เคยเล่าเข้าโรงพยาบาลอีกเลยนอกจากไปขลิบหนังหุ้มปลายมาเย็บไป20เข็มนะคะพี่บอกเลยนะคะว่าณตอนนี้เนี่ย คือวันแรกเนี่ยพี่ออกจากโรงพยาบาลขับรถทำงานเพราะว่ามันไม่เจ็บไม่ปวดเลย แผลหายสนิทภายใน 3-4 วันเองนะคะ20เข็มนะคะแล้วก็นะพี่บอกเลยว่าหมอบอกให้พี่พักพี่ไม่เคยพักเพราะมันไม่ปวดมันไม่เจ็บหมอบอกอย่าเพิ่งใช้งานใช้ต้องอีกประมาณเดือนหนึ่งถึงใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาแผลหายสนิทดีมากๆนะคะอ้าวใครอยากได้เบต้ากุลแคนไปกินนะคะวันละ1เม็ดพอนะคะเพื่อสุขภาพแล้วก็ความงามด้วยสำหรับคนป่วยนะคะพี่แนะนำให้เป็นกินกล่องนอนเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องเหน็บชาด้วยนะคะก็ใครอยากได้ก็เบต้ากุลแคนตัวนี้กล่องหนึ่งราคาเต็มอยู่ที่ 2,690 นะคะใครซื้อตอนนี้นะคะเหลืออยู่ 1,900 บาทถ้า3กล่อง 5,000 นะคะแต่ถ้า3กล่องแล้วคุณเป็นโรคภัยไข้เจ็บด้วยคุณเอาใบหมอไปยืนยันนะคะจะลดให้อีกชุดอีกหนึ่ง300นะคะแต่ว่าใครไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะคุณกินวันละ1เม็ดพอนะคะ1เม็ดพอด้วยความงามและสุขภาพด้วยเบต้ากุลแคนดีที่สุดในโลกที่มนุษย์เคยค้นพบนะคะ คำนี้นะเป็นคำของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินนะคะเป็นเบอร์หนึ่งในวงการแพทย์ท่านทำหนังสือฉบับหนึ่งขึ้นมา นะคะใครอยากได้หนังสือฉบับนี้ไปอ่านเนี่ยคุณสามารถหาซื้อได้ตามหนังสือศูนย์หนังสือจุฬาแล้วคุณจะรู้เลยว่าเบต้ากูแคนนะมันดีที่สุดในโลกสำหรับโรคภัยไข้เจ็บสำหรับมนุษย์จริงๆนะคะใครอยากได้ให้รีบโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเพราะว่าสินค้าเนี่ยเบต้ากูแคนเนี่ยมันจะเหลือในบริษัทประมาณ50กล่องทั่วประเทศไทยเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ไม่เกินวันศุกร์นี้หมดเกลี้ยงประเทศแน่นอนนะคะถ้าใครอยากได้ให้รีบโทรไปเลยนะคะส่วนตัวนี้ดีกว่านะคะตัวนี้เป็นตัวที่ว่าโอ้โห นะคะใครที่ว่าอยากนมใหญ่นะคะปัจจุบันเนี่ยมีอยู่2วิธีเท่านั้นนะคะคือผ่าตัดยัดซิลิโคนเข้าไปเลยนะคะนมจะสวยขึ้นแล้วก็อีกตัวนึงก็คือใช้เซต BB ตัวนี้ของ Return นะคะ BB ตัวนี้เป็นสินค้านำเข้านะพี่บอกให้นิดนึงแล้วก็ถ้าใช้เซตนี้แล้วไม่สามารถทำให้นมคุณสวยได้คุณเลิกใช้ครีมทุกยี่ห้อในประเทศไทยนะคะตัวครีมตัวนี้นะคะแล้วก็ตัว BB ตัวนี้มันเป็นแบบนี้วิธีการใช้เนี่ยเราจะทาบริเวณหน้าอกพอเราทาเสร็จปุ๊บเนี่ยผิวบริเวณหน้าอกเราเนี่ยมันจะยืดหยุ่นได้มันจะยืดหยุ่นมันจะขยับมันจะขยายตัวได้พอมันขยายตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยตามธรรมชาติของร่างกายมนุษย์พอมันขยายเสร็จปุ๊บเนี่ยบริเวณที่มันขยายออกมามันยืดหยุ่นออกมามันจะดูดเอาน้ำมาด้วยดูดเอาสารคัดหลั่งเมือกมันต่างๆไขมันต่างๆให้มาอยู่บริเวณนี้มันก็จะกลายเป็นหน้าอกเนี่ยมันเริ่มนูนขึ้นมานะคะพอมันเริ่มนูนขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยไอสิ่งที่ในสารคัดหลั่งมันมีอะไรบ้างรู้ไหมมันมีเอสโตรเจนด้วยนะคะแล้วเอสโตรเจนเนี่ย ของผู้หญิงเราเนี่ยมันเปรียบเสมือนเม็ดมังลักแห้งๆ เพราะฉะนั้นเราจะกิน BB ตัวนี้เข้าไปด้วยพอกิน BB ตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ BB ตัวนี้มันจะเปรียบเสมือนเอาน้ำไปราดลงในเม็ดมังลักเม็ดมังลักมันจะพองโตขึ้นพอมันพองโตขึ้นเสร็จปุ๊บมันจะมารับกับครีมที่เราทาที่บริเวณหน้าอกไว้เพราะฉะนั้นมันจะทำให้หน้าอกของคุณสวยขึ้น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  นะคะแล้วคุณรู้ไหมว่าตัวนี้ไม่ใช่เอสโตรเจนที่เรากินเข้าไปนะคะมันเป็นตัวกระตุ้นเอสโตรเจนเพราะฉะนั้นมันจะปลอดภัยมากๆคนที่ฉีดเอสโตรเจนเข้าไปคุณจำไว้เลยนะคะว่ามีอัตราเสี่ยงของการเป็นมะเร็งสูงกว่าคนปกติถึง6เท่าตัว นะคะเพราะว่าเอสโตรเจนถ้ามันไม่ได้จากธรรมชาติจริงๆเนี่ยเราฉีดเข้าไปเนี่ยมันเหมือนไปกระตุ้นให้โตขึ้นเร็ว เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าเป็นตัวกระตุ้นเอสโตรเจนในตามธรรมชาติของเราเพราะฉะนั้นเอสโตรเจนตามธรรมชาติของเราคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด 1,000,000%นะครับเพราะฉะนั้น การดูแลผิวทรวงอกบริเวณแบบนี้พี่บอกว่าหลายคนได้3วันรู้เรื่องบางคน5วันบางคน7วัน แต่พี่บอกเลยนะต่อถ้าเกิดว่าคนที่ว่าประจำเดือนไม่มาเป็น3เดือน4เดือนครั้งหนึ่งเนี่ยกินก็ได้ผลน้อยหรืออาจจะไม่ได้ผลเลยไม่ต้องมากินของเรานะคนที่มาประจำเดือนมาตามปกติดีกว่าที่มากินนะคะเห็นผลเร็วมากๆแล้วคุณรู้ไหมคะว่าตัว BB เซตเนี้ยเวลาเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้สะโพกที่มันย้อยหย่อนยานมันจะยกกระชับตั้งขึ้น แล้วใครก็แล้วแต่ที่สะโพกเล็กลีบแบนนะคะให้เอาครีมตัวทาหน้าอกเนี่ยทาบริเวณสะโพกด้วยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอทาสะโพกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำเหมือนหน้าอกคือผิวบริเวณสะโพกมันจะยืดหยุ่นได้แล้วเม็ดเอสโตรเจนมันจะพองขึ้นเพราะฉะนั้นสะโพกคุณจะกลมกลึงด้วยแล้วคุณรู้ไหมคะเมื่อคืนพี่ฟังรายการวิทยุรายการหนึ่งนะคะชื่อรายการคลินิกรักคลินิกชีวิตพี่จะฟังทุกๆเที่ยงคืนกว่าขับรถกลับบ้านพี่จะฟังเพราะว่ามันเป็นความรู้มากๆแล้วเมื่อคืนนี้พี่ฟังเลยบอกว่า ผู้หญิงมีเอสโตรเจนและเอสโตรเจนทำให้ผมไม่ร่วงผู้ชายเอสโตรเจนน้อย มันจะทำให้ผู้ชายเป็นคนหัวล้านพอเสร็จปุ๊บเอ๊ะการกระตุ้นเอสโตรเจนอย่างนี้มันช่วยเรื่องเส้นผมไหมพี่ก็เลยโทรคุยกับคุณหมอเมื่อเช้านี้นะคะผู้เชี่ยวชาญเขาบอกมาเลยบอกว่า พี่อ้วนผมลืมบอกพี่อ้วนว่าตัวนี้มันทำให้ผมหยุดร่วงและเส้นผมเนี่ยกลายเป็นผมเส้นใหญ่ด้วย มันก็เลยพี่ก็เลยรู้ว่าการกินตัวบีบีเซตเนี่ยนอกจากสะโพกแล้วหน้าอกที่สวยแล้วเนี่ยผมด้วยนะผมมันจะหยุดร่วง นะคะผมมันจะหยุดร่วงคนที่ว่าผมร่วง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 อยู่ตอนท้องแล้วมีผมร่วงเนี่ยนั่นคือมันอยู่ในสภาวะเอสโตรเจนหมด เพราะการคลอดลูกเนี่ยมันทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเยอะ มันจะต้องรอให้เอสโตรเจนเนี่ยเซ็ตตัวกลับมาด้วยผมมันถึงจะงอกขึ้นมาใหม่ทีนี้ถ้าบางคนคลอดลูกแล้วผมร่วงแล้วไม่ขึ้นนั้นอยู่ในสภาวะเอสโตรเจนมันพร่องเพราะฉะนั้นใครที่คลอดลูกแล้วผมบางคุณต้องรีบกินตัวนี้นะมันจะไปกระตุ้นเอสโตรเจนแล้วถ้าเกิดว่ามันยังเป็นไม่นานนะคะเส้นผมมันจะดกดำมันจะงอกขึ้นมาอีกเต็มเลย นะคะเพราะฉะนั้นได้หน้าอกได้สะโพกแล้วก็ได้เส้นผมแล้วคุณรู้ไหมสิ่งที่มันได้อีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะตัวบีบีตัวเนี้ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยลองจำได้ไหมตอนที่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่สะโพกใหญ่นมใหญ่นะคะเอวเล็กแขนขาเล็กเรายังผอมอยู่แต่พอเริ่มแก่ขึ้นเอสโตรเจนมันลดลงนะเม็ดไขเอวมันก็หนาขึ้นแขนมันก็ใหญ่ขึ้นหน้ามันก็ใหญ่ขึ้นนมเหี่ยวสะโพกย้อยหย่อนยานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณกินบีบีกับเซตบีบีเซตนี้แล้วเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันจะเหมือนเรากรอเทปหนังกลับไป replay กลับไปตอนที่คุณยังเป็นหนุ่มเป็นสาวหน้าอกมันจะค่อยๆยกขึ้นกระชับขึ้นสะโพกมันจะค่อยๆกลมกลึงขึ้นทีละเล็กทีละน้อยหน้าท้องมันจะค่อยๆแบนลงผิวหน้าผิวตาทุกอย่างมันจะดีหมดเลยระบบภายในผู้หญิงจะดีหมดเลย นะคะมันจะเปรียบเสมือนคุณย้อนวัยกลับไปตอนอายุ 13-14 เลยทีเดียวพี่บอกเลยพี่กินบีบีตัวนี้นะคะตัวกระชับผิวหน้าอกตัวนี้นะลองดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครนี่คือนมพี่ทั้งก้อนเลยนะคะ นี่คือนมพี่ทั้งก้อนเลยนะคือมันกินแล้วมันใหญ่มากอ่ะนี่คือมันกำอย่างนี้เลยนะ คืออยากจะให้ทุกคนรู้ว่ากินตัวนี้มันปลอดภัยจริงๆแล้วก็ผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นเพศที่มีเอสโตรเจนน้อยมาก นะคะแต่ว่าพี่กินตัวนี้เข้าไปมันยังสามารถกระตุ้นให้หน้าอกของพี่ใหญ่ได้เลยแล้วคุณเป็นผู้หญิงล่ะพี่ว่าเรื่องเล็ก นะคะสำหรับเซต BB เซตนี้คือเซต BB เซตนี้นะคะมันจะเป็นตัวที่ เราพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นผลเร็วมากๆใครก็แล้วแต่นะคะใครก็แล้วแต่นะคะที่กิน BB เซตนี้เข้าไปแล้วเนี่ยจะพึงใจมากๆและที่เมืองนอกเขาจะขายกันอยู่ที่ 15,000 บาทในเมืองไทยจะขายอยู่ 5,000 บาทนะคะใครโทรซื้อตอนนี้นะคะทั่วประเทศไทยหรือว่าตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้คุณจะซื้อได้ราคาเพียง 3,500 บาทเท่านั้นแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะอ่ะคุณสามารถโทรไปสั่งซื้อได้เลยที่091นะคะ301 5301นะคะแล้วใครที่ถามพี่บอกว่าพี่อ้วนจมูกข้าวยังเหลืออยู่ไหมเหลือค่ะกินแล้วดีนอนหลับสบายจมูกข้าวนะคะเพราะว่าณตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยตัวจมูกข้าวก็6กล่องตอนนี้ซื้อแค่ 1,900 เท่านั้นนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทุกคนสงสัยมากพี่อ้วนอายุจะ60นะคะพี่อ้วนทำไมสมองดีมากความจำดีมากพี่กิน DHA นะคะแล้ว DHA นะคะคุณก็สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นทุกตัวนะคะโทรมาได้เลยนะคะที่ 0913015301 นะคะส่วน SMS วันนี้นะคะ 4247276 เบรกหน้าเรามีอะไรดีๆต่างๆมากมายนะคะก็จ็อบมาแล้วแพทมาแล้วนะคะแล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมทุกคนว่าคุณเหน่งนะคะเขาออกจากที่นี่ช่องนี้ไปแล้วนะคะคงไม่ได้เจอกับเขาอีกแล้วนะคะช่วงหน้าเจอจ๊อบกับแพทนะคะพักสักครู่ค่ะ